สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรผสมผสานค่ะ วันนี้แม่แก้วจะพามา ปลูกสะระแหน่ขยายพันธุ์สะระแหน่กันนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเครือแล้วก็จะเป็น ไหลมันนะคะแม่แก้วก็จะเอามา เอาออกมาใหม่ แล้วก็จะผสมดินเก่ากับดินใหม่นะคะ แล้วก็ใบไม้แล้วก็ปุ๋ยคอกแกบดำนะคะ เอามาผสมกันแล้วก็จะเอาใส่ กระถางปลูกใหม่นะคะ ใส่กระมังใส่กระถางปลูกใหม่นะคะ แม่แก้วก็ได้เอากระมังมานะคะ แล้วก็เอา ปุ๋ยมะพร้าวรอง เอารองไว้ข้างล่างเนาะ เวลาเรารดน้ำมันจะได้ แบบเวลาถ้าฝนตกถ้าเป็นหน้าฝนนะคะ น้ำมันจะไม่ไหลออกมาเนาะ เราก็เอารองเอาไว้เนาะ ทีนี้เราก็มาผสมดินกันเลยค่ะ เทดินผสม ใหม่เลยนะคะ เมื่อผสมเสร็จแล้วนะคะ ผสมกันเสร็จแล้วเนาะ แม่แก้วก็ไม่ได้มีสูตรนะคะ ก็คือผสมแบบบ้านๆนะคะ มีปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก แล้วก็ดิน ธรรมดาเรานี่เลยค่ะ เอาผสมกันเลยกับใบไม้เนาะ ใบไม้แห้งผสมกันไปเลยนะคะ ใส่กระมัง ใส่กระถางนะคะ ใส่เต็มแล้วเราก็มาปลูกกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะปลูก แม่แก้วก็จะตัดเอายอดออกก่อนนะคะ แม่แก้ว อันนี้เป็น ยี่หร่าค่ะ แม่แก้วปลูกไว้ก่อนเนาะ เราจะตัดเอายอดออกก่อน แล้วก็ตัดเอาช่วง หนึ่งอะ แล้วก็ เอาเหน็บลงไปในดินเลยค่ะ เอาเฉพาะตรง แข็งๆมันนะคะ ตรงยอดอ่อนแล้วก็เอาทิ้งไปเนาะ อันนี้มันก็จะได้กระถางหนึ่งกับ เมื่อเราได้ที่เราปลูกอันนี้หมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาปลูกในกระมังอีกอันหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะใช้ไหลมันนะคะ ไอ้ที่ว่าไหลมัน อยู่ในขอบกระมัง เพราะว่ามันยังขึ้นไม่ได้เนาะดินมันจะแน่นเกินนะคะ ทีนี้เราก็เอาไหลมาปลูกเลยพอผสมดินแล้วเราก็เอาไหลมันมาปลูก ใส่ในกระมังลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองค่ะ เดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาตามไหลนะคะ แม่แก้วเอ๊ะสังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมมันทำไมถึงมันขึ้นมาใหม่เนาะเอ๊ะมันตายลงไปหมดแล้ว พอแม่แก้วเทกระถางออกมาเทกระมังออกมา มันเป็นไหลค่ะ ไหลนี้มันจะไม่ตายนะคะ ไหลนี้มันไม่ตายง่ายนะคะ เพราะว่าเนาะมันอยู่ในมันดินมันแน่นมันขึ้นไม่ได้เนาะยอดมันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวแม่แก้วก็จะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะว่าเขาจะขึ้นได้ไหมเนาะแต่แม่แก้วสังเกตมา2 ปีแล้วเนาะแม่แก้วปลูกเอามาปลูก ตอนแรกกระถางเดียวตอนนี้ก็เอามาปลูกเพิ่มอีกนะคะ เดี๋ยวเรามารออัปเดตคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องใหม่แม่แก้วด้วยนะคะ เกษตรผสมผสาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้มีคลิปดีๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยนะคะ ปลูกเสร็จแล้ว ปลูกเสร็จแล้วก็อย่าลืมรดน้ำนะคะ แม่แก้วก็ได้เอาน้ำทำไอ้สังเคราะห์แสงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่แก้วจะทำน้ำสังเคราะห์แสงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เพราะว่าใบไม้มันจะได้ย่อยสลายไปด้วยนะคะ เรามาอัปเดตที่ปลูกเสร็จแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ ที่เอาไหลมันปลูกนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่อัปเดตในกระถางอีกอันหนึ่งนะคะ เนี่ยอัปเดตเนี่ยมันจะขึ้น อันนี้แม่แก้วปลูกก่อนเนาะ แต่แม่แก้วไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะ อันนี้ปลูกได้2 วันนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ เดี๋ยวมันกำลังจะขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ปลูกก่อนนะคะ อัปเดตแล้วมันขึ้นแล้วนะคะ